ลูกอยากไปไหน บี้อยากไปไหนคะ อยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยวสงกรานต์ใช่ไหม ไปเที่ยวสงกรานต์หาพี่ดุกดิกไหม ไป อยากไป หรือยังไงคะ ฮะ หรือจะนอน เบบี้จะนอนเหรอลูก ฮะ อะไรลูกอะไร อะไรบอกมามี่มาสิ ฮะ ฮะ เบบี้มาอยู่กับแม่กี่ปีแล้ว สองปีแล้วเหรอ สองปีแล้วเหรอ รักมามี่ไหม ให้มามี่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ เดี๋ยวมามี่ไปสร้างบ้านให้นะลูกนะ สร้างบ้านที่เล่นให้เยอะๆนะลูก โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคนะลูก ไปไหมคะ ฮะ ไปไหม จะอยู่คนเดียวหรือจะหาเพื่อนมาอยู่ด้วย อืม อุ้ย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 น้ำปะกุ้ยกุยกุยกุ้งกุ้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 ยกุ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 ย เบบี้อยากออกไปข้างนอกเล่นสงกรานต์ใช่ไหม ใช่ไหมคะ อยากไป เลอ เบบี้อยากไป อยากไป ไปทำไมไม่เห็นต้องไปเลย ร้อนก็ร้อน อยู่ห้องดีกว่า ข้างนอกร้อน ร้อนตับแตกมากเลย มามี่ไม่พาไป ไม่อยากให้ไปอ่ะ ไม่อยากรักเด็กเลยอะนะ เบบี้อยากไปเหรอลูก เหรอ วาสนาอยากไป ใช่ไหม มามี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวตอนเย็นไปหาพี่ดุกดิกนะไปไหม ไปไหมคะ ไปหาพี่ดุกดิก อยากไป โอ้ยเบบี้อยากไปหาพี่ดุกดิก เลย